สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครเปิดบัญชีกับ ATFX Broker กันนะคะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะงงว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเวลากรอกสมัครเปิดบัญชีเนี่ยมันจะต้องกรอกยังไง ทำไมกรอกแล้วไม่ได้บ้าง อันนี้กรอกอะไรยังไงนะคะ เป็นแบบนั้นแบบนี้บ้าง โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำแล้วก็จะทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะก็ทุกคนเนี่ยก็จะได้รับลิงก์ในการสมัครเปิดบัญชีนะคะ มาจากทางเจ้าหน้าที่ที่เขาจะมีการติดต่อประสานงานกับทุกๆคนอยู่แล้วเนาะเขาก็จะส่งลิงก์มาให้ พอทุกๆคนได้รับลิงก์ตัวนั้นมาแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่ลิงก์นั้นนะคะ พอกดแล้วเนี่ยนะคะ หน้าจอมันก็จะแสดงผลออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนที่ตอนนี้หน้าจอของแอปมันขึ้นแบบนี้นะ มันก็จะมีให้กรอกข้อมูลพวกชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ พออ่าเราได้หน้าจอแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มกรอกข้อมูลกันเลย โดยเราจะเริ่มกรอกไปที่ชื่อจริงก่อนนะคะ อันนี้ขอย้ำก่อนเลยนะคะว่าข้อมูลที่ทุกคนจะกรอกลงไปในการสมัครเปิดบัญชีเนี่ยนะคะ จะต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะอ่าไม่ไม่ให้กรอกเป็นพวกภาษาไทยอะไรแบบนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวระบบมันจะทำการอนุมัติให้ไม่ได้นะคะ อันนี้คือให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษ แล้วตรงชื่อนามสกุลเนี่ยนะคะ เราจะต้องกรอกให้ตรงกับตัวบัตรประชาชนของเราเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการยืนยันเอกสารโดยการใช้บัตรประชาชนของเรา เพราะฉะนั้นสะกดตัวอักษรชื่อจริงนามสกุลเนี่ยให้ตรงกับบัตรประชาชนเลยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ง่ายต่อการตรวจสอบของเราด้วยนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกรอกกันเลยนะ อันนี้ของแอดจะใช้เป็นตัว ATFX แต่ของทุกคนก็คือใช้เป็นชื่อจริงนามสกุลของตัวเองใส่ลงไปได้เลยนะคะ โอเค แล้วพอกรอกชื่อจริงนามสกุลเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ตรงประเทศเนี่ยเขาจะเลือกมาให้อัตโนมัติอยู่แล้วว่าจะเป็นประเทศไทย แต่ยังไงให้ทุกคนตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อว่าบางทีเมาส์ของเราเนี่ยมันจะไปโดนเป็นประเทศอื่นๆเนาะ ก็อันนี้ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะคะ เสร็จแล้วมาเลือกที่มากรอกข้อมูลที่ตรงหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ตรงหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยให้ทุกคนนะใช้เบอร์ที่มันสามารถติดต่อได้อ่ะอ่าให้มันแบบติดต่อได้ง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีปัญหาในการสมัครอ่ะมันติดขั้นตอนไหนหรือว่าสมัครไม่ผ่านนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะได้มีข้อมูลในการติดต่อเราได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ข้อมูลอ่าใช้ตัวหมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำก็ได้นะคะ ที่ติดต่อง่ายๆเนี่ยกรอกลงไปเลยนะคะ โอเค พอกรอกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาต่อกันที่ตัวอีเมลนะคะ อีเมลเนี่ยก็ใช้อันที่เราใช้ประจำอยู่แล้วก็ได้เหมือนกัน คล้ายๆกับตัวเบอร์โทรศัพท์เลย เพราะว่าเดี๋ยวทาง ATFX เนี่ยเขาก็จะมีการส่งข้อมูลข่าวสารบทวิเคราะห์ต่างๆไปให้ ซึ่งมันก็ง่ายนะ ถ้าเราใช้อีเมลที่เราแบบใช้อยู่ประจำอยู่แล้วในการมาสมัคร มันก็จะส่งเอกอ่าส่งข้อมูลข่าวสารเนี่ยไปให้เราที่อีเมลได้โดยตรง มันก็จะง่ายต่อการเข้าดูนะคะ เพราะฉะนั้นก็กรอกลงไปเลยเนาะ นี้เดี๋ยวนะ ค่อยๆไปพร้อมกันนะคะ นะ อันนี้พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านบัญชี ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นรหัสผ่านที่เอาไว้ใช้ล็อกอินที่หน้าเว็บไซต์ของ ATFX นะคะ ตรง Client Portal พื้นที่สมาชิกเนี่ย เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าไปดูข้อมูลส่วนตัวของเรา อย่างเช่นพวกบัญชีธนาคารที่ใช้ในการถอนเงินต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งขั้นตอนในการฝากเงินนะคะ เราก็จะเข้าไปใช้ตรงที่หน้าเว็บไซต์ อันนี้เราสามารถตั้งเองได้นะ มันจะไม่ใช่รหัสผ่านที่เอาไว้ใช้ล็อกอินที่หน้า เอ็ม ที โฟร์ เพื่อเอาเข้าเทรด เข้าไปเทรดนะ มันจะเป็นเอาไว้ใช้ล็อกอินที่หน้าเว็บไซต์นะ มันจะแยกกันนะ อันนี้ทุกคนก็สามารถตั้งขึ้นมาเองได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะใช้เป็นรหัสผ่านอะไรนะคะ อันนี้ทุกคนกรอกรหัสผ่านที่ต้องการลงไปได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็ต้องมีทั้งตัวอักษรทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขความยาวเนี่ยนะคะเขาตั้งมานะคะ เงื่อนไขว่าจะต้องรหัสผ่านของคุณเนี่ยจะต้องมีความยาวตั้งแต่แปดถึงสิบห้าตัวอักษรนะ อันนี้ก็ใส่ตามที่เขาแจ้งมาเลยนะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเลขนะ ถ้าไม่ครบตามเงื่อนไขที่เขาแจ้งเนี่ย เดี๋ยวระบบมันจะไม่อนุมัติผ่านให้นะคะ อันนี้ก็ กรอกข้อมูล ตัวรหัสผ่านที่เราจะตั้งได้เลยนะคะ โอเค อันนี้เราก็จะตั้ง เป็นทั้งตัวใหญ่ ตัวเล็กแล้วก็ตัวเลข อย่างนี้นะคะ มีทั้งตัวใหญ่อักษรตัวเล็กแล้วก็ตัวเลขตามที่เขาระบุแจ้งมาเลยนะว่าเงื่อนไขของการตั้งเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสผ่านที่เราตั้งสุดท้ายเราก็จะมายืนยันกับระบบนะคะ ว่าเราเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์มาสมัครนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีการกรอกข้อมูลยืนยันนะคะ จากตัวอักษรที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ที่มันจะเป็นแถบสีเทาๆอันนี้นะคะ อันนี้นะไม่ใช่มันจะเป็นตัวอักษรสี่ตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอันเนี้ยใครดูแล้วอ่ะตัวอักษรมันแบบอาจจะอ่านยากหรืออะไรกลัวพิมพ์ผิดนะคะ ก็สามารถกดกดไปที่วงกลมสีเขียวตรงนี้นะคะ ที่เมาส์ของแอชชีไว้อยู่นะคะ สามารถกดเข้าไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนให้เป็นตัวอักษรใหม่ แต่ถ้าอันนี้มันยังยากอีกอ่ะก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ โอเค พอเราได้อันที่เราพอใจแล้วนะว่าเราอ่านอ่านง่ายแล้วแหละ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ตามแถบสีเทาทางนี้นะ โอเค พอได้ พอได้แล้วนะ ตอนนี้เราก็กรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้แนะนำว่าให้ทำการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งเพื่อความถูกต้องนะคะ พอตรวจแล้วเนี่ย เราเห็นว่ามันขึ้นสีเขียวอะไรพวกนี้หมดแล้วนะคะ เรามั่นใจแล้วว่า อ่า ที่ ที่เราใส่ไปเนี่ยมันถูกต้องแล้วนะคะ เราก็กดไปที่แถบเมนูที่อยู่ทางด้านล่างนะคะ ที่เขียนว่าถัดไปอันนี้ไปต่อได้เลย เพื่อที่ว่ามันจะได้ไปขั้นตอน อ่า การยืนยันตัวตนนะคะ ซึ่งจะเป็นขั้นตอนถัดไปนั่นเอง เดี๋ยวอันนี้เราจะมาดูกันในคลิปถัดไปนะคะ ว่าการยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะต้องใช้เอกสาร แล้วก็จะมีขั้นตอนใดบ้างนะคะ